ตอนที่ 661 ชื่อตอนว่า การ์ดสีดำ หลินเฟิงชะงักไปนานจึงกลับมามีสติ อะไรนะ ฉันจะบอกให้นะ ที่จริงแล้วสำนักต่างๆ เจ้าสำนักนั้นไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งสูงสุดหรอกนะ ตัวอย่างเช่น เรามีปิงหยวนจง นิกายจือหยวน และสำนักฮั่วหยวนจง แท้จริงแล้ว ต่างก็มีผู้อาวุโสไท่ซางอยู่เบื้องหลัง และผู้อาวุโสไท่ซางก็คือไพ่ทายที่แท้จริงของพวกเรา ความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสสูงสุดนั้น ต่ำที่สุดก็อยู่ที่ระดับแห่งนักบุญผู้ยิ่งใหญ่เช่นกัน สถานะที่พวกเขาหลับไหลต่างไปจากพวกเรา และเวลาการหลับไหลของพวกเขาก็นานกว่าพวกเรา ช่วงที่พวกเขากำลังจะตื่นเท่านั้น เหล่าสาวกของพวกเราถึงได้รับการชักนำ เมื่อมาถึงเวลานี้ เราต้องการพลังที่มากพอที่จะเปิดพลังที่หลับไหล และพาตัวเหล่าผู้อาวุโสกลับมาสู่โลกนี้ ข้อมูลใหม่นี้ทำให้หลินเฟิงกลัวจริงๆ เขาไม่คาดคิดว่ามันจะมีปรมาจารย์จำนวนมากที่นอนหลับไหลอยู่ และในขณะเดียวกัน เขาก็มีความคิดที่น่ากลัวเช่นเดียวกัน นี่ไม่ใช่จะกล่าวว่ายังมีปรมาจารย์ที่อยู่เหนือธรรมชาติอยู่ในโลกนี้งั้นหรือ หลังจากตกใจ เขาก็รีบถามออกไป เมื่อไหร่ผู้อาวุโสถึงจะตื่นขึ้น เจ้าสำนักปิงหยวนจงได้ส่ายหน้า เรื่องนั้นข้าก็ไม่ทราบ อาจจะเป็นปีนี้ หรือไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกกี่ปี นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถกำหนดได้ สิ่งเดียวที่พวกเราทำได้คือรอต่อไป เช่นนั้นเหรอ หลินเฟิงได้ลูบคางของเขาและครุ่นคิด ไม่น่าแปลกใจที่พันธมิตรลับเหล่านี้จะมีจุดประสงค์ดั้งเดิม คือการกวาดล้างกลุ่มอำนาจของตระกูลที่ไม่มีปรมาจารย์ที่แท้จริงเหล่านั้นดำรงอยู่ นอกจากนั้นความแข็งแกร่งถึงระดับนั้นก็ยังสามารถสร้างภัยคุกคามบางอย่างให้กับปีศาจนอกโลกได้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ เขาก็พลันถามออกไปอย่างสงสัย หากยังมีเรื่องเช่นนี้ ทำไมเจ้าจึงไม่บอกกับข้าให้เร็วกว่านี้ อย่างไรก็ตาม เทียนกงก็เพิ่งจะถูกสร้างขึ้นมาก่อนหน้านี้ เรามองไม่เห็นว่าเทียนกงจะเติบใหญ่ขึ้นได้หรือไม่ และเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าจะได้ไปไกลแค่ไหน ดังนั้นเราจึงต้องการรอจนกว่าเจ้าจะออกมาจากปราสาททองคำและค่อยตัดสินใจว่าจะบอกเจ้าดีหรือไม่ โดยการที่เราจะดูจากความสำเร็จของเจ้า เพราะตราบใดที่เจ้ารู้เรื่องนี้ก็เท่ากับว่าได้เข้าร่วมกองกำลังหลักในอนาคต ดังนั้นเราจึงต้องรอบคอบ เมื่อได้ยินคำพูดนี้ หลินเฟิงก็รู้สึกเหมือนกับสว่างวาบขึ้นมา และสามารถเข้าใจได้ มันเป็นความจริงที่ว่าเขาเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งเพียงแค่ผิวเผินของเขตแดนศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเข้าร่วมตำแหน่งของชายผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้ แต่ตอนนี้ผู้เฒ่าไปเต็มใจที่จะอธิบายเรื่องราวเหล่านี้ นี่ก็หมายความว่าเขาได้รับความไว้วางใจในระดับหนึ่งแล้ว ฝูงชนต่างก็เงียบไปชั่วขณะหนึ่ง และผู้เฒ่าไปจึงได้กล่าวสรุป ไม่นานมานี้ หลินเฟิงได้แสดงความคิดอันน่าทึ่งออกมา ซึ่งทำให้เราได้ประจักษ์แล้วในวันนี้สำหรับพันธมิตรลับ เราต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากในอนาคต และเข้าใจหลักฐานการสมรู้ร่วมคิดของศัตรูอย่างละเอียด ตราบใดที่ถึงเวลา เราจะต้องทำลายพันธมิตรแห่งความมืดให้หมด ได้หลินเฟิงและคนอื่นๆได้แต่พยักหน้า การประชุมได้สิ้นสุดลง และพันธมิตรแห่งความมืด ก็ได้กลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของเทียนกงและราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ ไม่กี่วันต่อมาที่ภูเขาด้านหลังกลุ่มพันธมิตรแห่งความมืด แผ่นจารึกหินได้ปล่อยอากาศสีดำแปลกประหลาดออกมา โอบล้อมหัวหน้าใหญ่เอาไว้ แผ่นจารึกหินได้ทรุดโทรมเป็นอย่างมาก และก็มีรอยด่าง ดูเหมือนว่ามันจะถูกกัดเซาะจากกาลเวลาเป็นเวลาหลายล้านปี ร่องรอยจารึกบนแผ่นศิลาได้ส่องแสงประกายสีทองออกมา แต่แสงนั้นอ่อนมาก จนดูเหมือนกับจะดับลงได้ทุกเมื่อ หัวหน้าใหญ่นั่งลงด้วยสีหน้าคร่ำเคร่ง เขาหลับตา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด หลังจากนั้นไม่นาน อากาศสีดำก็พลันสลายหายไปในทันที หัวหน้าใหญ่พลันผ่อนคลายลง และถอนหายใจออกมาอย่างแรง ก๊าซสีดำได้ถูกดูดกลับไป และห่อหุ้มไว้ในแผ่นหิน มันดูมืดมนและน่ากลัวเป็นอย่างมาก หัวหน้าได้อ้าปากค้าง เช็ดเหงื่อที่หน้าผากของเขา และกล่าวออกมาว่า มันจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ มีเสียงแปลกๆจากแผ่นหิน เหมือนกับเด็ก เหมือนกับคนคำราม เหมือนกับผู้หญิงกำลังร้องไห้ ผู้คนที่ได้ยินต่างก็รู้สึกเหมือนกับหนังศีรษะของพวกเขาชา ไม่ต้องกังวล ยังมีเวลามากที่สุดคือ1 เดือน และเจ้าสามารถไปถึงขั้นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ได้1 เดือนงั้นหรือ หัวหน้าใหญ่พะเลียริมฝีปากของเขา และดวงตาของเขาก็แสดงสีสันแห่งความตื่นเต้น ฉันแทบจะรอไม่ไหวที่จะพูดว่า ก๊าซสีดำได้กล่าว ตั้งแต่ที่เขาช่วยเจ้า เจ้าก็ควรทำสิ่งต่างๆให้กับเขาด้วย ความร่วมมือควรจะมีให้กันและกัน และข้าเชื่อว่าเจ้าเข้าใจในสิ่งนั้น ไม่ต้องกังวล ข้ากำลังจัดการกับมันอย่างเหมาะสม สำนักโบราณทั้ง3แห่งได้ถูกทำลายลงไปแล้ว แค่สำนักโบราณยังไม่พอ ยังมีนักบวชของสำนักเหล่านั้นอีกมากมาย ซึ่งอยู่ภายในโลก และจะต้องมีปรมาจารย์ในขั้นเขตแดนศักดิ์สิทธิ์อยู่อีกจำนวนหนึ่งแน่ๆ มันยากมากที่จะหาพวกเขาเจอ และมันก็ยากยิ่งกว่าที่จะจัดการกับพวกเขา ดังนั้น ข้าเข้าใจว่าเจ้าหมายถึงอะไร ควันสีดำได้กล่าว เจ้าแค่ทำในสิ่งที่เจ้าต้องการ ไม่สำคัญว่าเจ้าจะใช้เวลามากเท่าไหร่ เราพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ความช่วยเหลือตามที่เจ้าต้องการ หัวหน้าใหญ่ยินดีและกล่าวว่าขอบคุณเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เมื่อปราสาททองคำเปิดออก สำนักที่ซ่อนตัวอยู่เหล่านั้นจะต้องส่งคนเข้าไปที่นั่นอย่างแน่นอน ข้าได้จัดเตรียมผู้คนฝีมือดีเอาไว้แล้ว มีผู้ที่มีพรสวรรค์กับผู้ที่มีพละกำลังสูงอยู่ในพวกเขาด้วย และพวกเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะกำจัดพวกมันออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคต ก๊าซสีดำกลายเป็นรูปรอยยิ้มสองอัน ตราบใดที่เจ้าทำงานได้ดี เราจะไม่ปฏิบัติต่อเจ้าอย่างเลวร้าย ในวันนี้เสียงก็เบาลง มีคนมา หัวหน้าใหญ่ได้หันกลับมาทันที และพบว่าเป็นเสี่ยวหยาง เสี่ยวหยางรู้ความลับ ดังนั้นหัวหน้าใหญ่จึงโล่งอก และเขาได้ถามออกไปว่า เจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร เสี่ยวหยางไม่ได้มองมาที่แผ่นหินเลย เขามองไปที่หัวหน้าใหญ่อย่างไม่แยแส และพูดออกมาว่า เจ้าฝังแมลงกินใจไว้กับข้างั้นหรือ ตั้งแต่ที่เขาได้แยกจากหลินเฟิง เขาก็เกิดความสงสัยในตัวเอง เขาพลันรู้สึกว่าเขากำลังถูกควบคุมโดยบางสิ่งบางอย่างจริงๆ นั่นเป็นสาเหตุที่เขามาถาม เมื่อเขาได้ยินคำถามนี้ หัวหน้าใหญ่ก็แสดงสีหน้าแข็งกร้าวออกมาเช่นเดียวกัน ใครบอกเจ้าถึงเรื่องนี้ จากนั้นเสี่ยวหยางจึงได้พูดว่า เจ้าแค่ตอบคำถามของข้ามา หัวหน้าใหญ่ปรับอารมณ์ของเขาได้อย่างรวดเร็ว และเดินไปตบที่ไหล่ของเสี่ยวหยาง พร้อมกับพูดออกมาด้วยรอยยิ้ม เจ้าพูดอะไรกัน ข้าจะไปใส่ของพรรค์นั้นกับเจ้าไว้ทำไม ใครเป็นคนบอกเจ้า อย่าไปเชื่อคำลวงของเขา ข้าไม่ทำเช่นนั้นกับเจ้าหรอก เสี่ยวหยางยังคงจ้องมองไปยังเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย งั้นเหรอ หัวหน้าใหญ่ไม่ได้แสดงอาการผิดปกติใดๆออกมา และกล่าวว่า แน่นอน มันเป็นเรื่องจริง เจ้าลองคิดดูสิ เจ้าไม่สามารถเลือกทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตนเอง ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก ดังนั้นเจ้าควรจะยุติความคิดนั้นดีกว่า และกลับไปพักผ่อนให้ดี และเตรียมตัวสำหรับปราสาททองคำ เสี่ยวหยางไม่ได้ถามอะไรอีก และจากไปอย่างไร้อารมณ์ เมื่อมองไปอย่างท่าทางที่ไร้อารมณ์ของเขา สีหน้าของหัวหน้าใหญ่ก็พลันมืดมน ดูเหมือนว่าจะมีคนปล่อยข่าวรั่วไหลออกไป และก๊าซสีดำก็พึมพำกับตัวเองเช่นกัน แปลก ข้ารู้สึกได้ถึงกลิ่นอายที่คุ้นเคยจากชายคนนั้นได้อย่างไร ทันใดนั้นก๊าซสีดำก็พลันพุ่งไปที่เสี่ยวหยาง เสี่ยวหยางได้หันกลับมาทันที และพบว่าก๊าซสีดำไม่ได้โจมตีตัวเอง แต่สร้างชั้นป้องกันสำหรับตัวของเขาเอง ทันใดนั้นมันก็เกิดการระเบิดกลางอากาศทั่วทั้งตัวของเขา เจ้าทำอะไร เสี่ยวหยางขมวดคิ้ว เปล่า ก๊าซสีดำได้ตอบกลับมา ผนึกไม่เสถียรนัก จึงควบคุมไม่ค่อยได้ โปรดอย่าได้ถือโทษ เสี่ยวหยางได้จากไปอีกครั้ง เมื่อเห็นเขาจากไปแล้ว หัวหน้าใหญ่ก็ได้ถามออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำว่า เจ้าทำอะไรลงไป ก๊าซสีดำได้ตอบออกมาอย่างสงสัย เมื่อครู่นี้ข้ารู้สึกว่ามีพลังพุ่งตรงมาหาข้าจากที่ไกลๆ ข้าจึงปิดกั้นมันไว้ให้เขา และพลังนั้นดูเหมือนจะเป็นพลังแห่งอวกาศ อารมณ์ของหัวหน้าใหญ่พลันกลายเป็นสงบนิ่ง ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติ ในเวลาเดียวกัน ในท้องทะเล เสี่ยวไช่ก็ได้กากเลือดออกมา มันกระจายเต็มไปทั่วเปลือกหอยซึ่งอยู่ด้านหน้าของเธอ